เรื่องเล่นบาสกับเราปะ ว่ากันว่าพลังที่ตาเปล่ามองไม่เห็น หูของเราไม่ได้ยินนั้นมันมีอยู่จริง เช่นเดียวกับเรื่องของผีที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ประสบพบเจอมาจนแทบเป็นบ้า เพราะเขาต้องการเป็นนักบาสของโรงเรียน เขาเลยฝึกซ้อมหนักทุกวัน จนถึงช่วงที่ใกล้คัดเลือก เขาเลยอยู่ฝึกซ้อมกับเพื่อนจนดึก แต่ทว่าในแต่ละวัน เขากับเพื่อนจะอยู่ซ้อมถึงแค่สองทุ่มเท่านั้น เพราะเพื่อนๆมองว่าตอนดึกๆโรงยิมมันเงียบและดูน่ากลัว จึงไม่อยากอยู่ดึกมากนัก จนมีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันที่เพื่อนๆของเขางดซ้อม เขาเลยมาซ้อมคนเดียว และเขาก็อยู่ซ้อมดึกกว่าทุกวัน เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ และในขณะที่เขาซ้อม ก็จะมีช่วงที่เขาเหนื่อยและนั่งพัก เขาจึงหยิบโทรศัพท์มาเล่น ซึ่งตอนที่ก้มเล่นโทรศัพท์ เขาก็ได้ยินเสียงคล้ายคนโยนลูกบาสกระแทกพื้น เขาจึงแหงนหน้าไปมอง จึงเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายนักบาสมายืนเล่นอยู่อีกสนามหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเขา ตอนนั้นเขาก็มองแบบสงสัยว่าใครกัน ถ้าจะเป็นรุ่นพี่ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเขาเองก็ไม่เคยเห็นหน้าเลย อีกทั้งสนามที่ผู้ชายคนนั้นเล่น สนามก็ไม่ได้เปิดไฟ ซึ่งด้วยความหวังดี เขาจึงลุกไปเปิดไฟให้ผู้ชายคนนั้น แต่พอไฟเปิดปุ๊บ ผู้ชายคนนั้นก็หายไปจากสนามบาสซะแล้ว เขาจึงยืนมองแบบนิ่งมาก ก่อนที่จะหันไปเห็นผู้ชายคนนั้น นั่งกอดลูกบาสอยู่ที่มุมมืดของสนามในตอนนั้นเขางงมากว่าผู้ชายคนนั้นเดินไปตรงนั้นตั้งแต่ตอนไหน และทำไมเขาถึงได้วิ่งเร็วขนาดนั้น เพราะจากสนามที่เล่นไปจนถึงมุมนั้น มันก็ไม่ได้ใกล้เลย และในช่วงเวลาที่เขายืนสงสัยอยู่ ผู้ชายคนนั้นก็ลุกขึ้น แล้วตะโกนด้วยน้ำเสียงที่นิ่งมาก บอกให้เขาปิดไฟที่สนามนั้นซะ เขาจึงปิดไฟให้ และพอเขาปิดไฟปุ๊บ เขาก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นเดินก้มหน้ากลับมาเล่นบาสที่สนามนั้นต่อ แบบไม่สนใจเขาเลย ส่วนเขาก็เดินกลับไปที่ของเขา พร้อมยกโทรศัพท์ถ่ายรูป แล้วไลน์บอกเพื่อนๆในกลุ่มว่าเจอคนแปลกๆที่โรงยิม แต่พอไลน์ไปเสร็จ เพื่อนก็ตอบกลับมาว่าให้เขารีบออกมาจากโรงยิมนั้นซะ ซึ่งเขาเองก็งงว่าเพื่อนๆเป็นอะไรกัน จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงลูกบาสกระแทกพื้น เป็นเสียงแปลกๆดังตุ๊บๆ เขาก็เลยหันกลับไปมอง ซึ่งคราวนี้มันก็ทำให้เขาถึงกับอ้าปากค้าง เพราะตอนนี้ผู้ชายคนนั้นยืนหัวขาดและใช้หัวของตัวเองโยนแทนลูกบาสในการโยนลงห่วง และทุกครั้งที่หัวของมันกระแทกพื้น มันก็จะมีทั้งเลือดและสมอง ลูกตากระเด็นไปตามพื้นสนาม จนทำให้เขา ต้องแหกปากร้องลั่นและรีบวิ่งหนีทันทีและตอนที่วิ่งหัวที่ผู้ชายคนนั้นโยนแทนลูกบาสมันก็กลิ้งมาดักหน้าเขาแล้วยิ้มให้เขาด้วยใบหน้าที่เละเทะก่อนที่มันจะเอ่ยชวนเขาว่าเล่นบาสกับเราปะแน่นอนว่าตอนนั้นเขาสติแตกได้แต่แหกปากวิ่งแบบล้มลุกคลุกคลานเพื่อรีบหนีออกจากที่นี่ไปโดยที่เขาไม่ได้สนใจหันกลับไปมองที่สนามอีกเลย จนกระทั่งออกมาได้เขาก็รีบกลับบ้านไปนอนคุมโปงและโทรหาเพื่อนด้วยเสียงที่สั่นเครือก่อนที่เพื่อนในกลุ่มจะบอกว่าโรงยิมหลอนแห่งนั้นได้ชื่อว่าเป็นโรงยิมสุดหลอนอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้เพราะมันมีเรื่องลึกลับและเรื่องหลอนๆให้นักเรียนเจอบ่อยๆเพราะในบางค่ำคืนก็เคยมีคนไปเล่นบาสที่โรงยิมคนเดียวและพอมีคนเข้าไปดูก็พบว่าลูกบาสที่เขาใช้เล่นอยู่นั้นไม่ใช่ลูกบาสแต่เป็นหัวของตัวเขาเองซึ่งก็ไม่มีใครบอกได้แน่ชัดว่าวิญญาณผู้ชายคนนั้นมาจากไหนแต่ว่ากันว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่นักบาสที่เคยโหมซ้อมหนักจนตายที่นั่นและวิญญาณของเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนสักทีซึ่งพอเพื่อนคนนั้นเล่ามาทุกคนในกลุ่มไลน์ก็ย้อนไปดูรูปในไลน์กันเพราะเพื่อนบอกว่าตอนที่เขาส่งรูปเข้าไปในกลุ่มไลน์ไม่มีใครเห็นรูปเลยและมันก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆบอกจริงๆที่รูปนั้นมีแค่สนามบาสโล่งๆเปล่าๆและเรื่องหลอนๆที่เขาเจอในครั้งนั้นมันก็ทำให้เขาไม่เคยอยู่ซ้อมจนดึกหรืออยู่ซ้อมคนเดียวอีกเลย